สวัสดีครับ วันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม เรามาดูมุมมองทองคำประจำวันนี้กันนะครับ เนี่ยครับเขาเริ่มต้นเมื่อจบ wave หนึ่ง อันนี้เป็น wave หนึ่งย่อยของ wave สาม และเป็น wave สามที่อยู่ใน wave ห้านะครับ เมื่อจบ wave หนึ่งเขาก็ต้องทำการปรับฐานหรือ correction ลงมานะครับ ก็เป็นรูปแบบนี้เริ่มมาตรงนี้ครับ A กลับขึ้นไปเป็น B และลงมา C ในรูปแบบนี้ก็คือจบ pattern ใหญ่ก็คือจบ wave A นะครับ มี สาม คลื่นย่อย เสร็จแล้วกลับตัวขึ้นไปทำ A B และ C อันนี้เป็นรูปแบบ truncate zigzag เห็นชัดเจนนะครับ คือ zigzag ที่มีขา C สั้นๆ อันนี้ก็จะมาจบ pattern ใหญ่เป็น wave B นะครับ นี่คือลงมา A ขึ้นไป B มีรูปแบบการเดินทางเป็นรหัส สาม สามคลื่นย่อย และกลับ B ไปอีก สาม คลื่นย่อย ในลักษณะที่ลงมา สาม คลื่นย่อย และกลับ B ไป สาม คลื่นย่อยเนี่ย ก็มองได้ สอง รูปแบบนะครับ คืออาจจะเป็น flat นะครับ มองรูปแบบใหญ่นะ มองโครงสร้างใหญ่ก่อน อาจจะเป็น flat เพราะ flat มีรหัส สาม สาม ห้า ถ้าเป็นอย่างนั้นตรงนี้เขาต้องลงมาอีก ห้า หรืออาจจะเป็น triangle เพราะ triangle ก็จะมีรหัส สาม สาม แล้วก็ สาม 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 ไปเรื่อยๆนะครับ ห้า ครั้งก็ A B C D E แต่ถ้าหากว่าเรามองว่าเป็น flat เขาก็จะขึ้นมานะครับ ที่ที่ขึ้นมา B เนี่ยครับ มาถึงยอด A เนี่ย จุดเริ่มต้นของ A เนี่ย ตรงนี้ขึ้นมาเกิน ศูนย์จุดแปดหนึ่งสอง เกิน แปดสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็จัดเป็น normal flat นะครับ แล้วก็ต้องมารอดูว่าจะเป็น flat หรือ zigzag แต่คราวนี้เรามาใส่ใจตัว pattern ย่อยของ wave C กัน จะเริ่มจากตรงนี้นะครับ ย่อลงมาทำ A กลับขึ้นมาตรงนี้ น่าจะจบแล้ว น่าจะเป็น B นะฮะ สาม มี สาม คลื่นย่อย หนึ่ง สอง สาม ขึ้น A ถ้ามองใน เอช สี่ เราเห็นเป็น mono wave แท่งเดียวนะครับ แต่ถ้านับไส้นี้เข้าไปด้วยก็จะได้เป็น หนึ่ง สอง สาม เหมือนกัน ก็เป็น สาม สาม อันนี้ก็ยืนยันว่าน่าจะเป็นรูปแบบของ flat หรือไม่ก็เป็น horizontal triangle คือมี wave B ยาวกว่า wave A นะครับ มองแค่ตรงนี้นะครับ โซนตรงนี้ก่อน ตั้งแต่ wave B ลงมาเนี่ยที่จะทำ C ถ้าเรามองรูปแบบเล็กๆก่อนตอนนี้เขาเป็น irregular flat หรือ horizontal triangle อย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งการขึ้นไปตรงนี้ฮะเลยเลยยอดตรงนี้ ถ้าเป็น flat เขาก็จะต้องมีการลงมาในรูปแบบของ impulse นะครับ เป็น ห้า คลื่นย่อย แต่ถ้าเป็น triangle เขาก็จะลงได้แค่ สาม คลื่น ถ้าถามผมโดยส่วนตัวผมมองว่าเขากำลังทำรูปแบบของ flat นะครับทำรูปแบบของ flat ก็น่าจะลงมา ลงมาอีก ห้า คลื่นย่อย เพราะว่าเมื่อมองประกอบกันในรูปแบบของโครงสร้างใหญ่ตรงนี้ทั้งก้อนตั้งแต่เขาลงทำ wave สองเนี่ยครับ เริ่มต้นมาตัวนี้เป็น flat weak B flat นะฮะ B fail แล้วกลับขึ้นมาเป็น zigzag ทำ wave B แล้วลงมาที่จะทำ wave C เนี่ย ตรงนี้เป็น zigzag แล้ว เพราะนั้น wave นี้จะไม่เป็น zigzag นะครับ โอกาสที่เขาจะเป็น triangle ค่อนข้างน้อย เนื่องจากว่าเริ่มต้นด้วย flat ตามด้วย zigzag แล้วจะต่อด้วย triangle เลยเนี่ย ในภาพรวมภาพใหญ่มันก็จะมองเป็น เป็นในรูปของ C failure นะครับ ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ แต่ค่อนข้างที่จะน้อย เพราะว่าถ้าเรามองภาพใหญ่มันควรที่จะเป็นรูปของแฟตลงมาเต็มๆมากกว่านะครับน้ำหนักวันนี้ยังมองไปที่แฟตอยู่ ถ้าเขาเป็นแฟตในภาพใหญ่นะครับ เป็นแฟตหรือในภาพย่อยที่เป็น irregular flat เนี่ย การลงมาของ wave C ก็น่าจะลงมาได้เกินจุดที่ขึ้นไปนะครับ คือคือจุดนี้นี่ครับ สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ ถ้ามองเป็น irregular flat เนี่ยนะเขาจะต้องลงมาเกิน สองสี่เจ็ดศูนย์ แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่ ถ้าเป็น triangle ถ้าเป็น triangle เราก็จะมองง่ายๆครับแค่นี้ดูจากไอ้ตัวนี้ที่เป็นทางเขตซิกแซกเนี่ยเขาก็จะลงมาประมาณ จะอยู่ในช่วงประมาณนี้ครับ แถวนี้เจ็ดหนึ่งถึงแปดหนึ่งที่จะลงมาเพื่อจะจบโครงสร้างของเขานะครับ ก็มุมมองตอนนี้มองแบบนี้นะครับ ถ้าระหว่างวันสมาชิกที่ติดตามฟังแล้วเห็นว่ามันนับนับคลื่นย่อยเอาก็ได้ครับ ถ้ามันมีมันลงมาตรงนี้แล้วมันยังอยู่แค่คลื่นสองก็มองไปได้แล้วครับ ว่าเขาจะเป็นแฟลตเพราะเขาต้องมีห้าคลื่น แต่ถ้ามามาจบคลื่นหนึ่งเริ่มคลื่นสองอยู่แถวแถวต้นๆเนี้ยก็เป็นไปได้ที่เขาจะมีแค่สามคลื่นนะครับ แต่สำหรับคนที่เป็นสมาชิกห้อง วี ไอ พี ของผมก็เดี๋ยวผมแจ้งในห้อง แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะเข้ามาร่วมเรามี community ไลน์นะครับ ก็ มีเนื้อหาการเรียนการสอนอยู่ในโน้ตฟรีนะครับ ทั้ง หลักสูตรเทคนิคการเทรดทั้งเรื่องของ การอ่านตัวเลขดัชนีเศรษฐกิจว่าตัวเลขดัชนีเศรษฐกิจหรือข่าวที่เราเรียกกันนะครับ ว่าไอ้ข่าวนี้ออกมาแบบนี้แบบนี้ แต่ละข่าวมันคืออะไร มีแนวทางในการวิเคราะห์ล่วงหน้าอย่างไร แล้วก็เมื่อถึงวันที่มีข่าวผมก็จะบอกว่าผมมองทำวิเคราะห์ข่าวไว้แบบไหน ทุกๆวันช่วงก่อนข่าวออกช่วงเย็นๆบ่ายๆเย็นๆ ก็ อันนี้ก็เข้าร่วมฟรีก็ สแกนไลน์ตรงนี้ครับ คิว อาร์ code แล้วก็ทักถามแอดมินเอา ขอรหัสเข้าห้องนะครับ สำหรับมุมมองวันนี้ก็มองแบบนี้ครับยังมองลงยังมองลง ลงเพื่อจบ จบโครงสร้างก้อนใหญ่ก้อนนี้ของ wave สอง หลังจากนั้นจะ กลับเข้าสู่ wave สาม และบินขึ้นไปต่อ นะครับไป wave สามเที่ยวนี้ไป สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ก่อนจะเข้า wave สี่ อย่างน้อยๆ สองพันเจ็ดร้อย อย่างน้อยๆ นะครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนมีกำไร ผมปีเตอร์จาก Top one gold Academy สวัสดีครับ